สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่2ถึง8กันยายนซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง m o r p o n g 9 9 9นะฮะมาชาวราศีกรกฎนะครับ สัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎนะฮะในเชิงโหราศาสตร์คุณได้โอ้โหค่อนข้างมุทะลุทีเดียวนะฮะมูทลุนะครับผมมูเตลูมูเจลุมูทลุครับมูทลุเพราะว่าดาวเอ่อโทษถิดาวอังคารนะครับสถิตยอยู่ในราศีกรกฎ2องศานะเพราะฉะนั้นมีพลังงานเต็มเปี่ยมนะครับผมโอเคมาดูซิว่าพลังงานเทโรเป็นอย่างไรฮทโหคุณได้ โอ้โหมูทะลุหรือไม่มูทะลุคุณได้ the strength แล้วอะโอเคกล้าใจดีสู้เสือนะครับคุณได้ four of cups the emperor four of cups the emperor เนี่ยในสถานการณ์ในอดีตผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย procrastinating นะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองพยายาม delay พยายามเตะถ่วงพยายามไม่เลือกพยายามยังยังรู้สึกว่ายังไม่อยากทำไม่เอาไม่อยากเด่นไม่อยาก ทำให้ใครรู้สึกไม่พอใจรู้สึกเฉยๆมีโอกาสมายังไม่ไม่โดนใจยังยังไม่ถูกใจอย่างยิ่งอะไรลักษณะนี้มีพลังงานนะคุณได้ D Emperor h Emperor เป็นลักษณะที่เฮ้ยฉันฉันดีฉันโอเค keep cool นะในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าตัว,ต,วตัวคุณเองรู้สึกว่ามไม่เดือดร้อนอะไรนะไม่เดือดร้อนอะไรยังไม่ได้สนใจไม่ตัดสินใจอะไรรู้สึกเฉยๆนะเป็นลักษณะนั้น แต่ในอนาคตอันใกล้นะฮะในอนาคตอันใกล้นี้น่าสนใจสำหรับชาวราศีกรกฎก็คือคุณจะเป็น the strength นะฮะผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองชาวราศีกรกฎเนี่ยมองซ้ายมองขวาเหมือนกับปูนะเหมือนกับระวัดระวัดระมัดระวังนะครับผมระมัดระวังภัยระมัดระวังสถานการณ์ต่างๆดูตัวแปรหลายๆอย่างเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอันที่หนึ่งแล้วคือเหตุและผลเนี่ยคุณคิดได้อยู่แล้ว แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ,เ,อ,อเรื่องของความรู้สึกคือความรู้สึกมันต้องได้ด้วยสําหรับชาวราศีกรกฎอะคือเป็นลักษณะที่เหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่มาบังคับให้ตัวคุณทําคุณเองจะรู้สึกไม่พอใจจะทําอะอเป็นลักษณะที่ไม่เอาอะแต่ถ้าเกิดอะไรที่คุณเองตั้งใจจะทําอยู่แล้วอะไม่ต้องบอกคุณเองจัดการคุณเองค้นหาคุณเองเริ่มต้นทําได้แล้วผมรู้สึกว่า impulsive เนี่ย impulsive สำหรับชาวราศีกรกฎในตอนนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเพราะว่ามีดาวอังคารนะฮะอยู่ที่สองศานะครับดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้าราศีกรกฎเพราะฉะนั้นฉันเตรียมไปฉันเตรียมระเบิดนะครับผมโอเคไหม พลังงานจักราวาลน,นะครับพลังงานจักรวาลเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นในสภาวะแวดล,ล้อมรอบๆตัวคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์นี้นี่มีพลังงานจักราวาลอะไรที่คุณเองจะต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่อ r a c l e นะฮะใช้ Starseed Oracle ผมชอบเด็กนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ message ดีๆได้แรงบันดาลใจบางทีได้คำเตือนดีๆจาก จากเด็กนี้นะครับจากพลังงานจักราวาลนะฮะคราน,นี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับพิมพ์โชคดีเทวรักเพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์พลังงานจักราวาลของแต่ละบุคคลนะครับผมซึ่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงส่วนใดส่วนหนึ่งของพลังงานที่ผมกําลังจะอ่านในขณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เ,เราตั้งสมาธิไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มต้นด้วยออร c l ค s t สตาร์ซีดนะครับผม Okay. ในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมคิดว่าทุกทุกอย่างเนี่ยเหยียบเบรกแล้วทุกอย่างค่อนข้างที่จะนิ่งสนิทรอดูสถานการณ์นะครับมันเหมือนกับถ้าเป็นเลตเซว่ามีสถานการณ์อะไรมาเนี่ยตอนนี้คุณเองถึงที่หมายนะครับผมเหยียบเบรกเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าคุณเองจะแข่งขันอะไรกับใครมาในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงสัปดาห์หลายๆสัปดาหา์าหาบางคนอาจจะแข่งขันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมด้วยพลังงานนี้แต่ว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ในเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองกําลังถูกวัดผลนะฮะแล้วก็สถานการณ์กาลังรอดูว่าจะเกิดอะไรเป็นผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าสิ่งที่คุณได้ทําไปในเดือนที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาหาก์ก่อนๆเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะฮะมา เราเริ่มแมสเซจของพลังงานจักรวาลด้วยคุณได้ you are not for everyone okay you are not for everyone you are not for everyone นะฮะเป็นพลังงานเขาบอกว่าอะไรในนี้เขาบอกว่า embrace your weirdness embrace <laughs> uh, your weirdness นะฮะแล้วก็ face your True North อ่า f a c e with True North เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ You are not for everyone นะฮะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานในสถานการณ์นี้เนี่ยบางส่วนของพวกคุณพยายามที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยรู้สึกพอใจนะฮะทั้งๆท,ที่มันอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองเปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยนบุค,คลิกเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆไปเป็นสิ่งที่คนรอบๆตัวพอใจนะครับผมในพลังงานนี้กำลังบอกว่า you are not for everyone คุณไม่ได้เป็นของทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวคุณเองจะทำให้ทุกๆคนพึงพอใจเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า embrace your weirdness Embrace your weirdness นะฮะ Embrace your w e i r n e s s คือให้คุณเองเนี่ยแทนที่จะลบนะฮะหรือว่าเขาเรียกอะไรลบล้างเปลี่ยนแปลงนะครับผมสิ่งที่เป็นเป็นบุคคลิกลักษณะตัวตนของตัวคุณไปนะฮะให้เน้นให้ส่งเสริม Embrace your weirdness นะฮะไม่ว่าผมคิดว่าคำว่า weirdness เนี่ยจริงๆแปลตรงตัวก็แปลว่าความแปลก แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่คุณเองลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่าบางคนคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าไอสิ่งนั้นอะ่ะบางคนเขาเรียกว่าแปลกบางคนเขาเรียกว่าไม่แปลกเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยแล้วกัน,นะฮะตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยผมถอดรองเท้าเข้า,ขาบ้านแล้วผมรู้สึกว่าพอผมไปเ,ปเพื่อนๆนะไปถอดรองเท้าเข้า เขางงว่าทำไมคุณถึงถอดรองเท้าเราบอกว่า we are Asian <笑><笑>ผมก็พูดว่าเออผมผมเป็นคนเอเชียผมก็เลยเรู้สึกว่าเอะควรจะต้องคือปกติเราก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านใช่ไหมล่ะในขณะที่อเมริกันเขาก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านกันเฉยๆนะครับผมนะเขาบอกว่าไอยอย่างเงี้ยเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นความแปลกคือเรามองเขาว่าเขาแปลก เพราะว่าเขาไม่ถอดรองเท้าเหมือนเราสิ่งที่เขาไม่เหมือนเราเรากลายเป็นว่ามองเขาแปลกเช่นเดียวกันกับเขาเขาก็มองในสิ่งที่เราทําว่าแปลกเหมือนกันเพราะว่าคุณเขาไม่ได้ทาเราไม่ได้ทาเหมือนกับเขาเพราะฉะนั้นคําว่าแปลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของอทัศนคติเป็นเรื่องของประเจกบุคคลเป็นเรื่อง subjective คือมันขึ้นอยู่กับตัวคนครนี้ในพลังงานจักรวาลที่เขาต้องการบอกคุณตรงนี้คือเขาบอกว่าให้ตัวคุณเองเนี่ย ไม่ได้คือให้เลือกในสิ่งที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าสบายใจมากที่สุดอ่าไม่ได้ให้ตัวคุณเองพยายามจะเปลี่ยนเพื่อไปพยายามที่จะอะ่เขาเรียกประทับใจใครนะครับผมนะในสถานการณ์นี้นะครับผมบางส่วนของคุณคือคุณเองไม่ใช่ของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณไม่ว่าคนคุยของคุณไม่ว่าเพื่อนของคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็มี เพื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนซีผมเนี่ยก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันส่วนใหญ่จริงๆแล้ว,ว่เพื่อนผมก็มีเขาเรียกอะไรลักษณะไอ้ลักษณะเขาเรียกลักษณะแต่และบ,บุคคลบุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสิ่งที่ผมคบกันกับเพื่อนผมเนี่ยแล้วคบกันเป็นเพื่อนแท้ผมมีเพื่อนไม่มากน,นะแต่ว่าคือคนที่เป็นเพื่อนแท้ผมเนี่ยผมชอบตรงที่เขาพูดตรงๆเออเขาพูดเออไม่กินอ่ะไปร้านนี้ ไปร้านนั้นอะไรเงี้ยตรงๆเลยไม่มีแบบเฮ้ยกินอะไรกินอะไรอะไรเงี้ยมึงกินอะไรอะไรเงี้ยเออไม่มีคือบอกเลยว่ามันอยากกินอะไรแล้วก็โหวตกันเนาะก็มีกันอยู่แค่รวมเพื่อนรวมผมด้วยก็เป็น3คนมีแค่3คนนะเออเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบ เป็นตัวเขาเลยกตัดสินเกมนะครับโอเคอ่ะคันนี้นั่นแหละผมกําลังบอกว่าพลังงานนี้บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุณไม่จําเป็นจะต้องทําให้ทุกทุกคนพอใจนะไม่ต้องทําให้แฟนพอใจแม่พอแฟนพอใจนี่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าตัวคุณเองเดีลกับใครเจ้านายลูกน้องหรือใครจะคิดยังไงเนี่ยถ้าตัวคุณเองรู้สึกสบายใจหรือว่าคุณสามารถส่งเสริมสิ่งที่เป็นเป็น ปัจเจกบุคคลเป็นเอกลักษณ์สิ่งที่โดดเด่นของตัวคุณเนี่ยจะทําให้ตัวคุณเองประสบความสําเร็จในสัปดาห์นี้เขาบอกว่าอะไร face your nose your true nose uh, face your true nose นะฮะคือให้ตัวคุณเองเนี่ยเจอในสิ่งที่เป็นเข็มทิศที่เขาเรียกว่าจัดเรียงหรือว่าตรงนะฮะ a l i g นะฮะกับพลังงานของคุณออตรงกับพลังงานของคุณถึงจะดีที่สุดนะนี่พะ message แรกนะฮะ แมสเซจที่2นะครับผมคุณได้ the sea of menta นะครับผม the sea of menta นะฮะเขาบอกว่าอะไร um, seeing potential คุณเองจะเจอโอกาสดีๆคุณเองจะเจอศักยภาพดีๆนะฮะด้วยพลังงานนี้นะ seeing potential นะฮะคือคุณเองจะเห็นโอกาสคนเห็นจะเห็นศักยภาพอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่อยู่ตรงหน้าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็น คนนะฮะที่มีศักยภาพและคุณเองสามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับผมเขาบอกอะไรอีกเออเริ่มสายตายาว Bring, uh, bringing bringing ต้องไปไกลๆ uh, bringing unconsciousness to light uh, ผมรู้สึกว่าตอนนี้ด้วยพลังงานแรกเนี่ยเขาบอกว่า you are not for everyone นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่ ไม่ตรงความต้องการของตัวคุณหรือคุณรู้สึกว่ามีจุดดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งภายใต้สถานการณ์นี้แล้วคุณรู้สึกตังหิดตัง,งิดนะฮะให้รีบออกมานะครับผมเนาะแล้วพลังงานที่2องเขาบอกว่า sea of menta นะฮะ sing potential bring unconsciousness to light นะฮะ bring unconsciousness นี่ผมชอบมากๆา bring unconsciousness พลังงานเนี่ยในจักรวาลในส่วนของทาโร่เนี่ยมีอยู่3ส่วนนะฮะผมพูดไว้ในตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเป็นการปูพื้นฐานอันที่1ก็คือพลังงาน Consciousness สิ่งที่เรารู้รับรู้เป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่เราคิดเราทําตรงนั้นนะครับผมอันที่2คือ u ่ u o n s n s o u s u s นะฮะนี่คือพลังงานตัวนี้ Unconscious คือสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเราไม่รับรู้แต่มันเกิดขึ้นนะ,ะเพราะฉะนั้น คล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่แต่คุณเองแค่มองไม่เห็นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับผมโอเคนะตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตั้งแต่แบบสี่ห้าปีที่แล้วก็คือคุณลองดูว่าตอนนี้มีอะไรอยู่หน้าผมไหมเสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่หนะ้าตรงหน้าผมไม่มีอะไรหมอครับมีขนจมูกไม่ใช่เออคือมีไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าใช่ไหมัต่คดูตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณเองเอามือคุณทํามือแบบนี้คุณจะรู้สึกว่ามันมีอากาศมี มีแอรมี something มีอะไรที่อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับโอเคนะโอเคแล้วเขาบอกว่า bring unconsciousness to light เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเอาสิ่งที่คุณเองกดอยู่หรือคุณเองไม่รับทราบเนี่ยขึ้นออกมาแล้ว bring to light ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆทำให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันเกิดผลนะฮะนี่คือสิ่งที่พลังงานจัก,กรวาล มสเซจต้องการบอกคุณอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะแมสเซจสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะฮะบางส่วนของพวกคุณนะฮะค l e d คุณเองถูกเรียกเรียกจากบางอย่างเรียกจากพลังงานผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยหลายหลายคนนะฮะที่เข้ามาปรึกษาผมหลายๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองดําเนินสถานการณ์ไปคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไปมันมีบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มันน,น่าจะตกหล่นอะไรไปมันน่าจะมีอะไรที่ออมองไม่เห็นหรือผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้คอ l l นะฮะเขาบอกว่าอะไรครับผมเขาบอกว่า so gifts and training uh, so gifts and training it's time to step up นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกอะไรดีคุณถูกเรียกนั่นเองนะฮะคุณถูกเรียกนี่เป็นลักษณะเหมือนคุณเองถูกเรียกว่าให้ขึ้นไป present เพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือการแสดงศักยภาพในสิ่งที่ตัวคุณเองอไม่ได้โชว์นะฮะจากพลังงานที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยมีตั้งแต่ you are not for everyone เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองมีความเป็นเอกลักษณ์มีความพิเศษเพราะฉะนั้นคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องโชว์คุณเองต้อง empower ตรงนั้นออกมานะฮะคุณเองต้องส่งพลังคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องคว้าโอกาสตรงนั้นออกมานะฮะนั่นคือ สิ่งที่พลังงานจาักราวาลเนี่ยต้องการบอกคุณนะครับผมโอเคไหมอ่าาวนี้เดี๋ยวจะไม่พูดก็ไม่ได้แฟนๆในส่วนของพล,พลังงานเขาเรียกโหราศาสตร์นะฮะาวนี้เดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่เ,เป็นโหราศาสตร์ดูซิว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไร a w ว r ร์ Aware, หรือระวัดระมัดระว,วังมากๆนะฮะคือในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย จะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ,อธิบายว่าทำไมนะอืมโอเคเดี๋ยวขอเปิดโปรแกรมนิดนึงใครไม่ทราบนะครับผมผมใช้โหาสัตร์ตะวันตกนะครับแบบ traditional นะฮะเออนะครับแล้วก็ใช้ h o สไ e เฮนะครับเพราะฉะนั้นจะมีใครหลายๆคนถามว่าไม่รู้สักทีว่าตัวฉันอ,อยู่ในราศีไหนนะฮะ มันขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ที่คุณใช้เหมือนกับคุณเองเขา,าเรียกว่าอะไรดีเราเรียกสิ่งนี้ว่าอากาศนะฮะฝรั่งเรียกอเมริ c a n เรียก air นะาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรสักอย่างใครรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือ,อาภาษาจีนนะฮะชี่ชี่ไหมนะหรือฟิงลมอะไรแบบนั้นนะครับโอเคครนี้ สิ่งนั้นน่ะก็หมายถึงแม้ว่าจะเรียกมันว่ายังไงมนุษย์เป็นผู้กําหนดอะว่าเรียกมันว่ายังไงแต่ว่ามันก็คือหมายถึงสิ่งสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับโอเคนะนะมาละโปรแกรมคืนนี้ transit ในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมอืมโอเคในช่วงเริ่มต้นเลยวันที่สองนะฮะวันที่สองกันยาอ วันที่สองกันยาวันที่สองกันยาอือฮึโอเคอาดาวจันนะฮะดาวจันอยู่ที่5องศานะครับดาวทิ์อยู่ที่10องศาใกล้จัน New Moon ิวมูนลวคือแบบครีเซนต์คือพระจันทร์นี้หายไปมากๆนะในสัปดาห์นี้ถ้าเช็คผมคิดว่าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่เราเปิดด้วย New Moon, นิวมูนในเอ่อนิวมูนในเวอร์โกนิวมูนในราศี าราศีกันนะครับผมนิมมูในราศีกันนี้เป็นอะไรที่เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสําหรับใครที่จะเขาเรียกว่าเริ่มต้นงานมงคลหรือว่าเ,อาเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มต้นเรื่องของสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึกดีๆแก่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการาพูดคุยเจราจามิตรภาพอะไรแบบนี้ซึ่งดีมากๆเพราะอะไรเพราะเพราะว่าตัวเวอร์โกเนี่ย มันหมายถึงมิดจะหายหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงความสวยงามเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แต่งตัวนะครับผมตัดผมนะฮะหรือว่าทำอะไรที่เสริมเ,เรื่องของบุค,คลิกลักษณะของตัวคุณนะครับให้ดูดีได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยใครผมขยับเปลี่ยนทรงผมหรือใครอยากจะโมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Ial, เฟเชั่นเรื่องของหน้าเรื่องของร่างกายการเริ่มต้นออกกําลังกายนะสุขภาพดีก็ถือว่าเป็นความสวยงามแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณเองควรที่จะเริ่มต้นนะครับครนี้ในส่วนของอีกดาวหนึ่งที่ผมดีใจมากๆที่เราผ่านจุดนั้นมาได้คุณผ่านจุดนั้นมาได้ผมผ่านจุดนั้นมาได้นะคือเมื่อสัก2 3สสัปดาห์เนี่ยผมรู้สึกอึดอัดมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นการอึดอัดในเรื่องของร่างกายเพราะว่า ดาวพุธมันเดินย้อนแล้วมันส่งผลกับผมในส่วนของระบบทางเดินอาหารป่วยพูดง่ายๆรู้สึก แน่นท้องรู้สึกมีลมอยู่ในกระเพาะรู้สึกโรคกระเพาะกำเริบเป็นลักษณะนั้นคือกินกินก็กินได้น้อยแต่หิวนะฮะแล้วก็กินได้น้อยมันก็เลยหิวต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นขเขาเรียกหลายวงจรไปเรื่อยๆว่าทาให้ตัวเรารู้สึกปวดท้องมันมันมันอึดอัดน,นะคุณเองเป็นโรคกระเพาะนี่คุณเองก็อาจจะทราบดีนะฮะใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับผมในสถานการณ์นี้แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องอื่นๆนะฮะบางคน m e r c ์คิวรหรือดาวพุธเนี่ยเดินย้อนในสัปดาห์ที่แล้วในสสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งผลเรื่องของการเจราจาทะเลาะบอกแวง้งความเข้าใจงอนไม่พูดกันนะฮะหันเขาเรียกอะไรนะหันหลังหันหลังเข้าหากันนะฮะซึ่งตรงกันข้ามกับเ,เมื่อก่อนมีโฆษณานะโฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งเน หันหน้าเข้าหากันใช่ไหมเอออันนี้ห,นหันหลังเข้าหากันนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ก่อนๆน,นี้ถือว่าเป็นสภาพที่ไม่ค่อยเอื้ออํานวยให้เกิดสภาพเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ออดาวพุธนะครับเมอร์คิวรีเนี่ยได้เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการแต่งตัวการเริ่มต้นนะอะไรดีๆนะครับผมก็เริ่มต้นได้นะออในสัปดาห์นี้นะโอเคคราวนี้ พอพูดดาวเล็กไปแล้วเนาะ,ะดาวจาันนี้มันนุกซันครนี่ใช่ไหมเด็กโกเอเวอร์เว e นะครับผมคือเดี๋ยวไปนูน่นไปนี่ไปนี่ไปนี่เพราะว่าดาวจาันมันเดินเร็วนะครันี้ในส่วนดาวที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมที่พูดต้องพูดอยู่แล้วก็คือดาวทิยต์สถิตอยู่ในราศีกันในช่วงเวลานี้เนี่ยการลงทุนจะต้องเขาเรีกยกอะไรดี จะต้องระม,มัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะครับผมในสถานการณ์นี้หรือการทํางานใดๆเนี่ยก็ต้องระม,มัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะฮะอาจจะมีการผมพูดให้มันง่ายมากๆเลยตั้งแต่เรื่องของเหตุการณ์ทอนเงินขาดทอนเงินเกินนะครับผมหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่าเออเป็นการเยียวยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนๆน,นี้ที่ดาวพุดมันไปทํา เหตุเอาไว้ทําเรื่องเอาไว้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าโอเคนิ่งไปพอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยน,นจุดๆนี้อาจจะเป็นการเป็นสัปดาห์ที่ดีในการเริ่มต้นพูดนะฮะกันนี้อีกอันนึงนะฮะในส่วนของอาดาวเสารกับดาวพฤหัสเนี่ยยังคงอยู่เพราะฉะนั้นในภาพกว้างของชีวิตคุณนะฮะอันนี้มัอาจจะไม่ใช่แค่ตัวคุณละแต่อาจจะเป็นภาพก,กว้างของตัวคุณแต่มีผลกระทบกับตัวคุณนะ เขาเรียกว่าอะไรดีดาวเขาเรียกอะไรด,ดาวเ,เ,าเาวสาสถิตยอยู่ในราศีมีนนะครับผมดาวเสาสถิตยอยู่ในราศีมีนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วคําพยากรณ์เดือนที่แล้วของผมผมบอกว่าเนี่ยอาจจะเกิดเฮอริเคนนะฮะถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะมีเฮอริเคนเข้ามีน้ําท่วมฉับพลันมีฝนตกนะครับผมแล้วผมประหลาดใจ,จมากว่าเนี่ยในสัปดาห์นี้ในสัปด,ดาห์ก่อนที่คลิปนี้จะออกเนี่ย ประเทศไทยก็น้าท่วมนะมีน้บาบาอะาหลากเพราะว่าคือดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงมากหมายถึงจํากัดหมายถึงเ,เขาเรียกอะไรดีอุปสรรคอุปสรรคในเรื่องอะไรราศีมีนในเรื่องในทัุน้ําเออเป็นอุปสรรคในเรื่องทตุน้ําก็เป็นตั้งแต่ได้ตั้งแต่ซืนามีตั้งแต่น้ําท่วมอะไรแบบเนี้ยเออเป็นสถานการณ์นี้แล้วถามว่า ที่มันแปลกมากๆที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นทอร์เนโดหรือเป็นเฮอริเคนหรือเป็นพายุใต้ฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันทำมุมสแควร์ซึ่งตอนนี้มันในสัปดาห์นี้มันอ่อนกำลังลงก็จริงแต่ว่าใน2สัปดาห์ที่แล้วมันคือกำลังมันแรงมากๆเพราะว่ามันตอนนี้ดาวเสาอยู่16องศานะครับแล้วก็ดาวพนกหัดอยู่19องศาก็สแควร์กันแต่ว่าก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่สแควร์แต่ว่าไม่ได้สแควร์แบบเป๊ะเ,เ,เมื่อสัก2ออาทิตย์ที่แล้ว ลมนะฮะเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรดีดาวพฤหัสจูปิเตอร์เนี่ยอยู่ในราศีเมถุนมันเป็นธาตุลมมันหมายถึงมีลมเยอะเออซึ่งนั่นก็คือสถานการณ์ที่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คืออย่างตัวผมนะทุกคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมก็มีเหตุเหมือนกันเนาะเอออย่างเช่นโครคภัยไข้เจ็บแล้วทําให้ตัวคุณเองรู้สึกปวดท้องอะไรแบบนี้โรคก,กําเริบนี่ก็ได้เหมือนกันนะคราวนี้ เมื่อมีลมมีน้ําเยอะๆมันก็หมายถึงไต้ฝุ่นหมายถึงเฮอริเคนหมายถึงทอร์เนโดหมายถึงอุโทโกภัยน้ําท่วมแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ให้เรามาระวังถามว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันจะทุเลาเบาบางเพราะว่าในสัปดาห์นี้อขอดูก่อนวันที่ปุ๊บ ดาวเสาร์จะเดินออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับผมคือยังท่วมอยู่แหละแต่ว่าก็จะรุนแรงน้อยลงเพราะว่าองศาที่มันทำมันมันเดินถอยหลงังตอนนี้ดาวเสาร์มัน retrograde มันเดินย้อนเพราะฉะนั้นมันก็จะห่างออกจากดาวดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมันเดินหน้าด้วยแล้วดาวเสาร์มันเดินถอยหลงังเพราะฉะนั้นก็จะห่างกันไปเพราะฉะนั้นในเดือน กันยานี้ก็จะดีขึ้นนะมันก็จะมีอิทธิพลน้อยลงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังแล้วก็ส่งกําลังใจให้กับคนที่ได้รับผลไดรับอิทธิพลจริงๆแล้วเนี่ยไอ้น้ำท่วมเนี่ยนะที่ที่ผมอยู่เนี่ยที่อเมริกาที่ไมอามีนี่ก็เป็นเหมือนกันนะคือเพราะว่าไมอามีมันก็คล้ายๆกรุงเทพไมอามีมันเป็นที่ราบอ่ะเออมันเป็นที่ราบกว้างมากๆเลยคือในรัฐน Florida เนี้ยฟลอริดาเนี่ย หายากเลยคือไม่เห็นเห็นเนินเนินเนินนิดๆเนี่ยถือว่าดีใจแล้วว่านั่นคือภูเขาของเราเพราะว่าทั้งคือในตั้งแต่ในช่วงของเซ็นทรัลแคลิฟอร์เนียเอ่อททีติเซ็นทรัลฟลอริดาลงมาเนี่ยเซ็นทรัลเซาเทิฟลอริดาเนี่ยก็จะแฟลตเลยก็คือจะเรียบพื้นที่มันก็จะเรียบมากๆอย่างเอเวอร์เกรดเนี่ยก็ก็คือจะเป็นบึงขนาดใหญ่จะเรียกว่าบึงดีไหมมันใหญ่มากอะเออมเป็นเลค ที่ใหญ่มากๆนะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็มีเหตุเรื่องของน้ําท่วมอยู่เหมือนกันนะฮะอโอเคเดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปนะฮะก,ก็คือก็คือนั่นนั่นคือให้ระมัดระวังเรื่องของอูทกภัยน้ําท่วมนะฮะอโอเค แล้วนั่นก็คือ,อในส่วนของโหราศาสตร์นะถ้าใครอยากจะปรึกษานะหมอปองใช้ทั้งโหราศาสตร์ใช้ทั้งไพ่เทโรใช้ทั้งออราเคิลนะคำถามขึ้นอยู่กับตัวคุณผมจะเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับคำถามของตัวคุณนะอยากจะปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์นะครับ m o r p o n g 999นะครับผมโอเคเช่นเดียวกันนะฮะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสร้อยนะครับผมโรสคอร์สนะฮะโอเ ก็ติดต่อเข้ามาที่ไลน์เหมือนกันนะครับผม m o r p o n g ก9าๆนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโชคดีเทวารัก